รวมคนดังฝั่งประชาธิปไตยฉะเดือดลั่นกกตมีไว้ทำไม mayahotnewsupdate
นี่ท่านดูงานต่างประเทศมาแล้วจริงๆใช่ไหมครับ
ผู้ใดละตั้งขึ้นมากกตเนี่ย
นาทีนี้เรื่องราวที่กำลังได้รับความสนใจจากคนไทยทั้งประเทศนะคะ คงหนีไม่พ้นการประชุมร่วมรัฐสภา เพื่อลงคะแนนเสียงเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ โดยเฉพาะนะคะหลังคณะกรรมการเลือกตั้งกกตเนี่ยมีมติยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาคุณสมบัติคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เหตุถือหุ้น mayatv พร้อมขอสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ โอ้โห งานนี้นะคะทำเอาความรุนแรงเนี่ยประทุเลยค่ะ ประชาชนเดือดกันยกใหญ่ ไม่เว้นแม้แต่คนดังในวงการบันเทิงเองค่ะ ก็ออกมาเคลื่อนไหวถึงสถานการณ์การเมืองล่าสุดเช่นกัน เริ่มกันที่ติ๊กเจษฎาพรผลดีนะคะ พระเอกดังเนี่ยได้ออกมาแสดงความคิดเห็นกรณีดังกล่าวผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัว
ถึง
โดยระบุข้อความสั้นๆนะคะว่า
กกต.มีไว้ทำไมคะ
หรือโอมปัตพล
ประสานราชกิจ
นักร้องแห่งวง
ค็อกเทล
ก็ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก โอมค็อกเทลระบุว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตลอดเวลา เปลี่ยนน้อยหรือมาก เปลี่ยนช้าหรือเร็ว แต่ก็ไม่เคยหลีกเลี่ยงได้ การเปลี่ยนแปลงบางครั้งยากจะยอมรับเพื่อยึดเอาภาพเดิมๆเป็นตัวตั้งเพราะอย่างนั้นก็เลยพยายามหน่วงบางอย่างให้คงที่โดยไม่ได้มองเลยว่าทุกอย่างรอบๆเปลี่ยนไปหมดแล้วตำนานร็อกมือขวาหนุ่ยอัมพลก็เคลื่อนไหวโพสต์ผ่านโซเชียลเป็นภาพของกกตทั้งห้าคนแคปชั่นสั้นๆด้วยค่ะว่านะจ๊ะ
และ ตำ พร้อม
โพสต์ที่สองว่าสวรรค์นะจ๊ะประชาชน กลุ่มคนส่วนน้อยและสมชายแสวงการสวลากตั้งดาราและอินฟลูเอนเซอร์สาวคนดังนะคะกอยอรัชพรเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน
ตั้ง
ไอ จีกับเรื่องนี้ใจความว่าเวลาที่เราต้องบอกกับตัวเองว่าประเทศมันต้องเป็นแบบนี้แหละแล้วก็ป่งโคตรจะวนลูปกฎหมายที่เอื้อความไม่ยุติธรรมผู้มีอำนาจบางกลุ่มปล่อยให้ประเทศไม่มีทางออกเราทำอะไรได้บ้างคะแนนโหวตจากการเลือกตั้งยังทำอะไรไม่ได้เลยอายบ้างไหมหลายคนแค่ใช้ชีวิตก็เหนื่อยมากแล้วแต่ถึงทำอะไรไม่ได้ก็ต้องทำอะไรสักอย่างค่ะนี่มันความอยุติธรรมแบบซึ่งซึ่งหน้าสิ่งเดียวที่ทำได้แน่ๆคือกลด่าค่ะพรุ่งนี้เลือกนายกรอค่ะท่านสวและกกตอีกคนดังที่ชัดเจนกับเส้นทางก็คือเสกโลโซค่ะก็ได้โพสต์ลง
เกี่ยว และ เลย
เฟซบุ๊ก ของตัวเองให้กำลังใจนายพิธาสั้นๆค่ะส่งแรงใจให้คุณพิธาสู้ๆครับถึงไหมไทยนักร้องหมอลำชื่อดังก็ได้สวมเสื้อสีส้มเข้าร่วมกิจกรรมชุมนุมที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะโดยกล่าวว่าต้องการแสดงให้เห็นจุดยืนคำว่าประชาธิปไตยใครที่เป็นคนตั้งกกตขึ้นมาทำไมถึงมีอำนาจเหนือกว่าอำนาจของประชาชนพ่อภัทรพลก็กล่าวในช่อง
รวม
ติ๊กต็อก ของตัวเองนะคะว่าพิธาไม่ได้ขาดคุณสมบัติแต่เป็นกกตต่างหากล่ะค่ะที่ขาดหากรู้ว่าขาดคุณสมบัติแต่ปล่อยให้เป็นสสมาทำไมตั้งสี่พวกคุณไปดูงานต่างประเทศมาจริงหรือเปล่าใช้เงิน
ปี ถึง
หกพัน ล้านบาทจากภาษีประชาชนได้สิ้นเปลืองคิดไม่ได้จริงๆหรอ นอกจากนี้ยังมีเหล่าดาราคนดังอีกมากมายนะคะที่เริ่มออกมาเคลื่อนไหวทางโซเชียลทั้งปั๊บโปเตโต้ก้องห้วยไร่แกรนด์เดอะสตาร์และคาดว่าคงมีอีกตามมาเรื่อยๆค่ะ
ทั้งหกท่านเนี่ยไปดูงานต่างประเทศมาแล้วนะครับและใช้เงินถึง หกพัน ล้านบาทซึ่งเป็นเงินของประชาชนเป็นเงินภาษีประชาชนนะครับคิดไม่ได้จริงๆเหรอครับ ว่ามันควรจะสกรีนก่อน ย้ำนะครับว่า หกพัน ล้านบาทเนี่ยคือเงินภาษีประชาชน ไม่ใช่เงินพวกท่านหกคนออกคนละพันล้านที่ไหนล่ะ